หนังสือเสียงเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อน เยี่ยกวนประพันธ์นอนพรัตน์แปลเรียบเรียงหนังสือเสียงโดยลุงทีอินทรีเหมัน เล่มที่3ตอนสุดยอดพ่อลูก เย่เสี่ยวเทียนกับหลอต้าเฮิงเดินทางกลับบ้านตระกูลหลอตัดผ่านถนนตรอกซอยหลายสายยังไม่กลับถึงบ้านภายในตรอกพันปรากฏหลวงจีนทุศีลรูปหนึ่งมุดออกมาหลวงจีนทุศีลไว้ผมยาว1 นิ้ว ให้ใต้คางมีสากเขา คลองจีวรเก่าขาดเท้าสวมรองเท้าหญ้า หน้าตาดุร้ายยิ่ง หลวงจีนทุศีล เดินทางอย่างรีบร้อนจึงชนไหล่หลอต้าเฮิงพลางก็ส่งเสียงเรอคำหนึ่งปรากฏกลิ่นสุราเหม็นคลุ้งโชยมาปะทะหน้าหลอต้าเฮิงต้องยกมือผลักไสกล่าวขึ้นว่าหลวงจีนเถื่อนไม่รักษาศีลยังเรียกตัวเองเป็นบรรพชิต หลวงจีนทุศีลดื่มจนใบหน้าแดงก่ำพอฟังกระชากเสียงว่าฝอแหย่เดินของเราเป็นเจ้าของทางฝอแหย่ยังกล้ากล่าวก้าวร้าวสมควรทุบตีหลอต้าเฮิงพลันจดจำออกว่าหลวงจีนทุศีลรูปนี้เคยบิณฑบาตจากบิดาเขาขณะจะกล่าวกระไรหลวงจีนทุศีลก็ต่อยหมัดใส่หน้าอกเขาหมัดหนึ่งหลอต้าเฮิงรูปร่างอ้วนไม่รู้สึกเจ็บปวดยามโกรธแค้นจึงตอบโต้กลับไป เย่เสี่ยวเทียนคิดเข้าไปแยกทั้งสองออกมิคาดแยกไม่สำเร็จกลับถูกหลวงจีนทุศีลต่อยใส่หมัดหนึ่งจึงบันดาลโทสะโถมเข้ากลุ่มรุมหลวงจีนทุศีล ขณะที่ทั้งสามต่อยตีกันพลวันเย่เสี่ยวเทียนพลันเห็นที่ห่างไปมีคนเดินมาพอเพ่งตามองก็เห็นเป็นชายกลางคนสวมใส่ชุดยาวบนเสื้อผ้าปักรูปเหรียญกระสาบ มือหนึ่งถือพวงประคำทักทายผู้คนอย่างยิ้มแย้มกลับเป็นหงไปชวนหงอ้วนง่วเศรษฐีแซ่หงเย่เสี่ยวเทียนใจหายว่าหงอ้วนง่วเป็นพุทธมามกะที่ผ่านมาให้ความเคารพต่อหลวงจีนเพศบรรพชิตยามนี้หลอต้าเฮิงต่อยตีกับหลวงจีนรูปหนึ่งหงอ้วนง่วพอพบเห็นคงต้องสั่งสอนบุตรชายขนานใหญ่จึงห้ามปรามว่าต้าเฮิงอย่าได้ต่อยตีแล้วต้าเฮิงต่อยตีจนย่ามใจกำลังรัดคอหลวงจีนทุศีลกระแทกหมัดใส่ที่ศีรษะหลานนั้นพอฟังจึงกล่าวว่าพี่ใหญ่ไม่ต้องสนใจวันนี้ข้าพเจ้าต้องสั่งสอนเทคหรือวงเล็บคำนี้ออกเสียงจีนแต้จิ๋วแปลว่า ลาโง่หัวล้านที่หลอกลวงต้มตุ๋นคนผู้นี้หลวงจีนทุศีลพลันสะบัดศีรษะหลุดจากเงื้อมือของหลอต้าเฮิงกระแทกหมัดคู่ใส่ดั้งจมูกของอีกฝ่ายหลอต้าเฮิงร้องโอยออกมาเลือดกำเดาไหลหลั่งอุดจมูกพลางแพ้พ่ายถอยร่นหลวงจีนทุศีลขู่คำรามก้องลอยตัวขึ้นกลางแขนออกทำท่าราวเหยี่ยวโฉบกระต่ายงอพับหัวเข่ากระทุ้งใส่ศีรษะหลอต้าเฮิงมารดาเจ้าเถอะพร้อมกับขู่คำรามปานฝาร้องเท้าใหญ่ข้างหนึ่งเตะกลาดมายังหลวงจีนทุศีลถูกเตะลอยลิ้วไปร่วงฟาดลงกับพื้นยามกระทันหันไม่ทันคืบคลานลุกขึ้นหงอ้วนง่วโถมเข้ามายกเท้ากระทืบใส่ร่ำร้องว่าเจ้าทำร้ายบุตรชายท่านย่าของเจ้าบังอาจนักกระทั่งบุตรชายเรายังกล้าทำร้ายบิดาจะทุบตีให้เจ้าจนมารดาเจ้าจดจำไม่ได้หลวงจีนทุศีลถูกวิธีการจู่โจมที่ไร้ระเบียบแบบแผนของหงอ้วนง่วจัดการจนไม่มีปัญญาตอบโต้กลับไปเย่เสี่ยวเทียนที่ด้านข้างชมดูจนตะลึงลานคลุ่นคิดขึ้นหงอ้วนง่วกับต้าเฮิงนับเป็นสุดยอดพ่อลูกจริงๆหงอ้วนง่วทุบตีหลวงจีนทุศีลจนหลงเหลือลมหายใจร่อแร่รวยรินค่อยหยุดเท้าไว้เดินหอบหายใจเข้ามาสอบถามว่าต้าเฮิงเจ้าไม่เป็นไรกระมังหลอต้าเฮิงไม่ทราบหลวงเศษกระดาษจากในกระเป๋านักเรียนสองก้อนยัดใส่รูจมูก ตั้งแต่เมื่อใดพอฟังบิดาสอบถามจึงรีบสั่นศีรษะตอบว่าผู้บุตรไม่เป็นไรท่านพ่อมันเป็นบรรพชิตหงอ้วนง่วกล่าวด้วยน้ำเสียงดุร้ายว่าบรรพชิตบังเกิดมิจฉาทิฏฐิยิ่งสมควรทุบตีเจ้าไม่เป็นไรจริงหรือหลอต้าเฮิงสั่นศีรษะเย่เสี่ยวเทียนพลันส่งเสียงกระแอมเดินเข้าไปประสานมือกล่าวว่า <coughs> ท่านผู้กล้าขอแสดงความยินดีด้วย หงอ้วนง่วกล่าวอย่างสงสัยใจว่า ยินดีอันใด เย่เสี่ยวเทียนหันไปทางหลอต้าเฮิงกล่าวว่าต้าเฮิงบอกต่อบิดาท่าน หลอต้าเฮิงมาเกิดความกระบิดกระบวนใช้ปลายเท้าขีดเป็นรูปวงกลมบนพื้นแล้วกล่าวว่าผู้อื่นไม่สะดวกพี่ใหญ่บอกแทนเถอะ หงอ้วนง่วหน้าซีดเผือดลงแล้วกล่าวว่าต้าเฮิงเจ้าก่อเหตุเพศภัยอันใดอีก <laughs> หงอ้วนง่วหัวร่อบนท้องถนน หัวร่อจนกลับถึงบ้านนั่งในห้องรับแขกก็ยังหัวร่อไม่หยุดหลอต้าเฮิงเกิดความหวั่นวิตก กระซิบบอกต่อเย่เสี่ยวเทียนว่าเมื่อวันก่อนเกิดโรคหัวร่อ คงไม่ระบาดใส่ท่านพ่อกระมัง หงอ้วนง่วเบิกบานใจจริงๆหลอต้าเฮิงตั้งแต่เล็กจนโตเขาก็ทำตามคำสั่งเสียของภรรยาตั้งใจให้บุตรชายเป็นนักศึกษาภายหน้าเข้ารับราชการเป็นเกียรติแก่วงตระกูลแต่บุตรชายผู้นี้ไม่รักดีหงอ้วนง่วต้องลดเกณฑ์มาตรฐานลงแล้วลงเล่าลงต่ำจนไม่อาจต่ำกว่านี้หลายปีมานี้ปัญหาที่คาใจหงอ้วนง่วคือบุตรชายใช้การไม่ได้หากว่าตนเองตายไปจะทำอย่างไรต่อให้ทิ้งสมบัติมากมายมหาศาลไว้ก็ไม่อาจทนรับการล้างผลาญจากมันหาไม่ก็บุตรชายเลอะเลอะเลือนเลือนถูกผู้คนหลอกต้มตุ๋นเงินทองไปจนหมดสิ้นเมื่อถึงเวลาบุตรชายจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรคิดไม่ถึงบุตรชายมีพรสวรรค์ทางการค้าเงื่อนไขที่หงอ้วนง่วตั้งใจให้กับบุตรชายเพียงคิดมีกำไรเล็กๆน้อยๆไหนเลยจะคาดบุตรชายเจริญก้าวหน้าแล้วหงอ้วนง่วไหนเลยไม่ยินดีได้หัวร่อไปหัวร่อไปพลันก็นึกถึงภรรยาที่ด่วนตายจากสร้างความหดหู่ใจจนน้ำตาสองสายไหลรินลงมา ในที่สุดหงอ้วนง่วค่อยสงบสติอารมณ์แล้วกล่าวว่า นับตั้งแต่เจ้าถือกำเนิดเกิดมานี่เป็นเรื่องที่บิดาเบิกบานใจที่สุดวันนี้บิดาจะจัดเลี้ยงเชิญไต่เท้าเตียนซื่อดื่มเป็นเพื่อนต้าเฮิง เจ้าคิดรับประทานอะไรหลอต้าเฮิงขบคิดอย่างจริงใจแล้วกล่าวขนมโกกุ้ยหัวหงอ้วนง่วงุนงงเย่เซียวเทียนงุนงงสุราอาหารเต็มโต๊ะ สารพัดสารพันผอมสับทุกประการหงอ้วนง่วจิตใจเบิกบานดื่มกินอย่างสมใจเย่เสี่ยวเทียนก็จิบดื่มเป็นเพื่อนหลอต้าเฮิงยังไม่เป็นผู้ใหญ่แต่หงอ้วนง่วยามยินดีอนุญาตให้ดื่มสุราจนใจที่หลอต้าเฮิงเพียงจิบคำหนึ่งก็รู้สึกฝืดคอยิ่งจึงมุ่งความสนใจไปที่ขนมโกกุ้ยฮวา เหยาซื่อเหนียงยกขนมโกกุ้ยฮวามาถาดหนึ่ง หลอต้าเฮิงก็รับประทานอย่างมุมมาม เหยาซื่อเหนียงจึงกล่าวเสียงนุ่มนวลว่านายน้อยไม่ต้องรีบร้อนหากท่านชมชอบรับประทานซื่อเหนียงจะทำให้อีกหลอต้าเฮิงส่งเสียงอู้อี้ว่า1 เดือนนี้แช่อยู่ในร้านต้องรอถึงยามค่ำคืนค่อยได้รับประทานขนมโกกุ้ยฮวาที่เพิ่งนึ่งสุก จึงอดอยากปากแห้งนัก เย่เสี่ยวเทียนสังเกตเห็นเหยาซื่อเหนียงมีสีหน้าสดชื่นจึงกระซิบถามว่า ซื่อเหนียงเสี่ยงกงของท่าน ไม่ได้สร้างความลำบากแก่ท่านอีกกระมัง เหยาซื่อเหนียงมีสีหน้าหม่นหมอง จากนั้นค่อยผ่อนคลายย่อกายคารวะเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่า ยังไม่ได้ขอบคุณใต้เท้ายื่นมือเข้าช่วยด้วยคุณธรรม ฉีป๋ออีแยกทางกับหนูเจียโดยสันติวิธีแล้วเย่เสี่ยวเทียนเลิกคิ้วขึ้นกล่าวว่าขอแสดงความยินดีต่อซื่อเหนียงเหยาซื่อเหนียงรับฟังจนงงงันวูบนับแต่นางตัดใจแยกจากฉีป๋ออีทุกคนล้วนกล่าวปลอบโยนนางตอนแรกยังนึกปลาบปลื้มประโลมใจพอฟังบ่อยครั้งก็กลายเป็นหูชาคิดไม่ถึงเย่เสี่ยวเทียนกลับกล่าววาจาเช่นนี้เย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าซื่อเหนียงแยกทางกับเดรัจฉานนั้นนับแต่นี้ไม่ต้องถูกมันข่มเหงรังแกอีก ถือเป็นเรื่องน่ายินดีในชีวิตของสตรีที่สำคัญที่สุดคือเลือกสามีที่ดีคนหนึ่งโชคร้ายที่ซื่อเหนียงฝากชีวิตกับคนที่ไม่ใช่ตอนนี้ ซื่อเหนียงยัง สาวสักครานคิดสอหาสามีเหมาะสมคนหนึ่งไม่ยากนักหากยืดเยื้อนานไปค่อยถูกฉีปออีหาทางสลัดทิ้งไม่ใหญ่มิใช่น่าเศร้ายิ่งกว่าดังนั้นข้าพเจ้าบอกว่าแยกทางได้ประเสริฐจึงขอแสดงความยินดีต่อซื่อเหนียงท่าน เหยาซื่อเหนียงพอฟังคำวิจารณ์อันสูงส่งนี้ต้องตะลึงลานกับที่ไม่ทราบเพราะเหตุใดจิตใจพลันกระจ่างเจิดจ้าเงื่อนปมในจิตใจคลายออกต้องย่อกายกราบกรานเย่เสี่ยวเทียนอีกครา กล่าวว่าขอบคุณใต้เท้าเตียนซื่อกล่าวเตือนช่วยให้หนูเจียพ้นจากความโง่เขลาหลอต้าเฮิงขบเคี้ยวขนมโกกุ้ยหัวพลางก็ถามว่าใช่แล้วใช่แล้วซื่อเหนียง หลังจากที่พวกท่านแยกทางกันใช่ถูกตัวบัดซบนั้นไล่ออกจากบ้านหรือไม่ จิตใจเหยาซื่อเหนียงเกิดความแจ่มใสไม่หมองเศร้าเช่นการก่อนจึงกล่าวเสียงราบเรียบว่าฉีป๋ออีทิ้งบ้านให้กับข้าพเจ้า หลังจากที่เรื่องอื้อฉาวของเขาถูกเปิดโปงคนในบ้านใกล้เรือนเคียงล้วนเหยียดหยามโรงเรียนก็ไม่คบค้าสมาคมด้วย ไม่สามารถอยู่ในเมืองนี้อีกต่อไปจึงเก็บข้าวของไปยังสุยซี เย่เสี่ยวเทียนพอฟังต้องคลุ่นคิดส่งซื่อฝีปากกล้าหลี่ชิวฉือ พกความล้มเหลวกลับไปมิคาดตัวมารฉีป๋ออีไปยังสุยซีที่นั้นกลายเป็นสถานที่ที่ศัตรูของเรารวมตัวกันดีที่เราไม่ไปยังสุยซี ไม่เช่นนั้นที่นั้นรวมตัววิญญูชนจอมปลอมกับคนต่ำช้าที่แท้จริงเข้าด้วยกันเราใหญ่มิใช่ต้องถูกขบเคี้ยวจนไม่เหลือแม้แต่ซาก เย่เสี่ยวเทียนย่อมนึกไม่ถึงว่าคำทำนายของเขากลายเป็นจริงสุยซีเป็นสถานที่ไปในภายภาคหน้าของเขา เมิ่งเซียนเฉิงเสียชีวิตในคุกฆาตกรที่ฆ่าคนหนีหายไร้ร่องรอยสาเหตุที่แหกคุกไปได้เพราะว่าผู้ต้องขังมีมากเกินไปกลับเบียดเสียดจนคุกแตกเหตุผลอันเหลวไหลสร้างความขุ่นแค้นแก่นายอำเภอหัวจนสิ้นสติไป แต่ภายหลังเหตุการณ์เขาได้ตรวจสอบดูพบว่าผนังกำแพงห้องคุมขังเบาบางไปมณฑลกุ้ยโจวพอถึงฤดูหนาวไม่เหน็บหนาวดังนั้นบ้านช่องที่ก่ออิฐถือปูนไม่หนาเท่ากับทางภาคเหนือแต่สถานที่ที่เป็นคุกคุมขังสมควรแข็งแรงเป็นพิเศษจนใจที่นายอำเภอไม่มีเงินนายอำเภอหัวครุ่นคิดด้วยความปวดร้าวใจว่าเมื่อถึงปีหน้าราชสำนักจัดสรรเงินมาไม่ว่าอย่างไรจะต้องกระเบียดกระเสียนจัดเงินส่วนจำนวนหนึ่งซ่อมสร้างคุกคุมขังไม่อาจปล่อยให้เกิดเรื่องเหลวไหลเช่นนี้อีกแต่ว่าเรื่องนี้พอรายงานถึงราชสำนักจะเป็นจุดด่างในชีวิตราชการของเขา ดีที่เมิ่งเซี่ยนเฉิงตกตายเป็นผู้กระทำผิดผู้ที่ฆ่าคนก็เป็นราษฎรที่เขาสมคบคิดกับผู้ทรงอิทธิพลท้องถิ่นกดขี่ข่มเหง เหตุการณ์ที่เมิ่งเซี่ยนเฉิงถูกฆ่าจึงไม่หนักหนาเท่ากับไอ้เตียนซื่อเดินทางมารับตำแหน่งถูกโจรผู้ร้ายฆ่าตาย แต่ว่าเขาใส่ใจอีกเรื่องหนึ่งนั่นคือเย่เสี่ยวเทียนเย่เสี่ยวเทียนสวมรอยเป็นไอ้เตียนซื่อตามแผนการของเมิ่งเซี่ยนเฉิงรอให้เขารับตำแหน่งระยะเวลาหนึ่งก็กำจัดเขาไปอย่างเงียบเชียบคิดไม่ถึงเมิ่งเซี่ยนเฉิงไม่ทันกำจัดเขาตัวเองต้องตายก่อน ตอนนี้เรื่องใหญ่เพิ่งผ่านไปคลื่นลมค่อยสงบลงตามเหตุผลควรรออีกระยะเวลาหนึ่งค่อยดำเนินการตามแผนแต่ว่าในอำเภอหัวรอไม่ได้เนื่องจากเพราะเขาเพิ่งได้รับข่าวว่าตระกูลไอ้จัดขบวนเดินทางมายังเมืองหูเซียน ตระกูลไอ้ฟังว่าไอ้เตียนซื่อประสบเพศภัยในระหว่างทางตัวเขาโชคดีรอดตายแต่องครักษ์พิทักษ์ล้วนตายหมดสิ้นสร้างความตื่นตระหนกยิ่งน้องชายของไอ้เตียนซื่อเดินทางมาตรวจสอบดูพร้อมกับนำคนในครอบครัวของเหล่าองครักษ์พิทักษ์มาด้วยยังมีนายอำเภอหัวเกิดความหวังว่าจะได้กุมอำนาจใหม่เย่เสี่ยวเทียนโค่นเมิ่งเซี่ยนเฉิงเกิด จัดการฉีมู่สำเร็จขั้นตอนนี้หวังจูปู้แม้ผสมโรงทั้งหยิบชิ้นปลามันของเส้นทางขนส่งไปแต่ผู้ที่มีหน้ามีตาเป็นเย่เสี่ยวเทียนแต่ผู้เดียว ที่ผ่านมาอำนาจศาลตกอยู่ที่เมิ่งเซี่ยนเฉิงตอนนี้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดเพียงรับฟังคำสั่งเย่เสี่ยวเทียนแม้แต่หวังจูปู้ก็ไม่มีโอกาสสอดมือเข้าไปมีความเป็นไปได้อย่างมากว่านายอำเภอหัวจะรับช่วงอำนาจต่อจากเมิ่งเซี่ยนเฉิงกับไอ้เตียนซื่อ ดังนั้นนายอำเภอหัวเรียกประชุมลับหารือกับเหล่าขุนนางที่มีส่วนร่วมด้วยเมื่อครั้งก่อน ปรึกษาว่าจะแก้ไขปัญหานี้นายอำเภอหัวนั่งตำแหน่งประธาน ด้านซ้ายมือ มีที่ว่าง3ที่นอกจากหวังจูปู้แล้วตำแหน่งเมิ่งเซี่ยนเฉิงกับไอ้เตียนซื่อล้วนเว้นว่างไว้ นอกจากนั้นยังมีกู้เจี้ยวอี้ หวงสวินเต้าที่ดูแลด้านการศึกษาหลอเซียวเย่แห่งหน่วยสวินเจียนซื่อขุนนางจุดรับส่งข่าวสารผู้จัดเก็บภาษีอากร และผู้ดูแลคลังสินค้าเข้าร่วมประชุมทุกคนล้วนนิ่งเงียบงันไม่กล่าววาจาคนเหล่านี้มีความผูกพันกับเย่เสี่ยวเทียนย่อมไม่เกิดความคิดฆ่าฟันยกตัวอย่างเช่นหลอเสี่ยวเย่ยังมีคนที่นิยมชมชื่นในตัวเย่เสี่ยวเทียนไม่อาจหักใจทำร้ายเขาเช่นกู้เจี้ยวอี้ กับ หวงสวินเต้าเป็นต้น บุคคลอื่นก็มีความคิดอ่านเช่นหวังจูปู้ต้องครุ่นคิดหากตอนนี้เย่เสี่ยวเทียนหายสาบสูญไปผลประโยชน์ต่อให้ตกอยู่ในมือนายอำเภอฮัวหรือไม่ นายอำเภอฮัวรับตำแหน่งที่อำเภอหูเซียน3 ปีสองไหล่ถูกเมิ่งเซียนเฉิงกับหวังจูปู้กดเอาไว้เหนือศีรษะยังมีเทพเจ้าไทสวยเอี้ย วงเล็บเทพเจ้าประจำปีเช่นฉีมู่เบื้องหลังก็มีหัวหน้าชนเผ่าในป่าเขาคอยก่อกวนทำให้ไม่อาจกระดิกตัวได้อย่างแช่มช้ากลายเป็นขวัญอ่อนกลัวเกิดเรื่องยามนี้แรงกดไหล่บ่าข้างหนึ่งพลันผ่อนคลายค่อยรู้สึกผ่อนคลายเห็นทุกคนนิ่งเงียบงันจึงกล่าวกับหวังจูปู้ว่าครอบครัวตระกูลไอ้อยู่ระหว่างเดินทางมาขอเพียงพวกมันมาถึงเรื่องราวจะถูกเปิดโปงเมื่อถึงเวลานั้นเราท่านไม่อาจปฏิเสธความรับผิดชอบหวังจูปู้คิดแก้ปัญหาอย่างไร ใจจริงแล้วหวังจูปู้ไม่ต้องการให้เย่เสี่ยวเทียนตกตาย แต่พอนึกถึงครอบครัวของไอ้เตียนซื่อสร้างความลำบากใจยิ่ง ต้องขมวดคิ้วเข้าหากันแต่ไม่ทันเอ่ยปากหลอเสี่ยวเย่จึงชิงกล่าวว่าไต่เท้าตอนแรกผู้ที่เสนอให้เย่เสี่ยวเทียนสวมรอยเป็นเมิ่งเซี่ยนเฉิง ตอนนี้ผู้น้อยนึกดูเห็นว่าไม่ถูกต้องมิสู้ปล่อยตัวเย่เสี่ยวเทียนจากนั้นประกาศต่อภายนอกว่าไอเตียนซื่อล้มป่วยเสียชีวิตซึ่ง เรื่องนี้มีความสำคัญใหญ่หลวงคาดว่าเย่เสี่ยวเทียนไม่เป่าประกาศออกไป นายอำเภอหัวถลึงตาใส่แล้วกล่าวว่าหลอสวินเจียนท่านรับประกันว่ามันจะปกปิดเป็นความลับหรือขณะที่ผู้คนลำพองลืมตน หรือว่าดื่มสุราเมาไม้ล้วนอาจแพร่งพรายออกไป หากวันหน้ามันมีปัญหาค่าครองชีพยากจะบอกว่าไม่อาศัยความลับนี้ใช้ข่มขู่พวกเราแลกับประโยชน์นานับประการ กู้เจี้ยวอุ้ยกล่าวว่าไต่เท้าในอำเภอเราผู้แท้กู้เห็นว่าเขาไม่คล้ายเป็นบุคคลเช่นนั้น นายอำเภอหัวทอดถอนใจแล้วกล่าวว่า คนอาจเปลี่ยนไป เมื่อเป็นเช่นนี้กู้เจี้ยวอุ้ยไม่มีคำพูดจะกล่าวแล้ว ซูสวินเทียนที่ตึกหลังผุดลุกผุดนั่งจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวสูหยาให้อาหารปลาในสระน้ำเหลือบเห็นท่าทางน้องชายจึงกล่าวสัพพยอก ต้องการพบแม่นางสุยอูหรืออย่างนั้นก็เข้าไป เราหาได้ขัดขวางเจ้าไม่ซูสวินเทียนตอบว่าจึงมิใช่สูหยาสลายรอยยิ้มบนใบหน้าแล้วกล่าวว่าอย่างนั้นเป็นเรื่องราวใดหรือท่านก่อเรื่องที่ข้างนอกอีกหรือ ระหว่างนี้ข้าพเจ้าเรียบเรียบร้อยๆไหนเลยก่อเรื่องได้อย่างนั้นคือซูสวินเทียนโบกมือแล้วกล่าวว่าเรื่องนี้พวกท่านเหล่าสตรีไม่เข้าใจหรอกพลางก็สะบัดหน้าจากไปทอดทิ้งซูหยายืนตะลึงลานกับที่ซูสวินเทียนออกจากตึกหลังอ้อมผ่านตึกช่วงที่3ซึ่งใช้เป็นที่ประชุมเพิ่งมาถึงประตูช่วงที่2เห็นหลี่หวินชงเดินไปมาราวกับวิญญาณลอยล่อง การประชุมวันนี้นายอำเภอหัวจัดกำลังปิดทางเข้าตึกช่วงที่3ไว้แต่ซูสวินเทียนกับหลี่หวินชงล้วนเป็นคนที่ทราบเรื่องจึงไม่เฝ้าระวังพวกเขาซูสวินเทียนหยุดยืนที่เบื้องหน้าหลี่หวินชงกล่าวเบาๆว่าพี่เขยเรากำลังหารือว่าจะจัดการมันอย่างไรหลี่หวินชงกล่าวว่าเราทราบซูสวินเทียนกล่าวว่าเราซูสวินเทียนไม่เคยยอมรับนับถือผู้คนเพียงยอมรับนับถือมัน คนที่ลึกซึ้งเช่นเมิ่งเซียนเฉิง คนที่เหิมเกริมเช่นฉีมู่ยังถูกมันโค่นล้มลงสุดท้ายมันกลับถูก เขาขบกามกลอดกล่าวว่ากลับถูกคนต่ำช้าเหล่านี้คิดร้ายหมายชีวิตเรา ไม่ยินยอมพร้อมใจยิ่งหลี่หวินชงตากระจ่างวูบกล่าวว่าหาไม่พวกเราแจ้งเรื่องนี้ต่อมัน สีหน้าซูสวินเทียนปรากฏความแววขัดแย้งขึ้นกล่าวว่าแต่ว่าเป็นเรื่องพี่เขยเราหลี่หวินชงกล่าวว่า แล้วจะเป็นอย่างไรพวกเราบอกต่อมันให้มันหลบหนีไปแต่แรกหรือว่ามันยังมีปัญหาจัดการกับพี่เขยท่านหลี่หวินชงต่อยหมัดลงบนฝ่ามือกล่าวว่าตกลงพวกเราไปหามัน ทั้งสองรีบลุดออกจากที่ทำการอำเภอคิดไปยังบ้านของเย่เสี่ยวเทียนเพิ่งลดเลี้ยวเข้าถนนเส้นหนึ่งยังไม่ทันมุดเข้าตรอกก็เห็นเย่เสี่ยวเทียนเดินมาแต่ไกลเย่เสี่ยวเทียนเข้าร่วมงานเลี้ยงของบ้านตระกูลหลอหงอ้วนง่วที่ปราบปลื้มประโลมใจดื่มจนเมาไม้ถูกผู้คนประคองกลับไปพักผ่อนเย่เสี่ยวเทียนสนทนากับหลอต้าเฮิงอีกสักครู่หนึ่งเห็นเวลาไม่เช้าจึงลุกขึ้นกล่าวคำอำลากลับบ้านพักตนเอง หลังจากฉีมู่ถูกฆ่าตระกูลฉีมีสภาพเฉกเช่นต้นไม้ใหญ่โค่นล้มฝูงวานอนแตกกระเจิงเย่เสี่ยวเทียนรอคอยอยู่หลายวันไม่เห็นมีอันตรายใดจึงไม่ให้มือปราบโจส่งคนติดตามตนเองยามนี้เย่เสี่ยวเทียนมึนเมาอยู่บ้างเดินท่องไปตามท้องถนนผู้คนที่รู้จักเขาต่างน้อมคำนับเย่เสี่ยวเทียนก็ยิ้มพลางผงกศีรษะให้ซูสวินเทียนกับหลี่วินชงเห็นเช่นนั้นก็รีบตรงเข้าไปหากระนาบเย่เสี่ยวเทียน ไว้ตรงกลางหลี่วินชงกล่าวเบาๆว่าไต่เท้าขอเชิญทางด้านนี้เย่เสี่ยวเทียนเห็นทั้งสองมีสีหน้าผิดปกติอดประหลาดใจไม่ได้ยามนั้นไม่ถามไทยมากความติดตามพวกเขาลดเลี้ยวเข้าตรอกซอยที่เปลี่ยวร้างสายหนึ่งจากนั้นซูสวินเทียนกับหลี่วินชงผลัดกันบอกกล่าวเรื่องราวออกมาเย่เสี่ยวเทียนรับฟังจนตะลึงลานเขาเคยคาดคิดว่าขุนนางเหล่านี้เลวร้ายอยู่บ้างแต่นึกไม่ถึงว่าพวกเขาใจดำถึงเพียงนี้และอุกอาจถึงเพียงนี้อาจจะบางทีส่งซื้อแห่งซุยซีหลี่ชิวฉือบอกถูกต้องสถานที่ที่ซึ่งอยู่ห่างไกลจากพระเนตรพระกันขุนนางยิ่งขวัญกล้าบังอาจ ยิ่งเป็นขุนนางต่ำต้อยยิ่งใช้อำนาจบาดใหญ่หลี่หวินชงเร่งรัดว่าท่านรีบไปเถอะนอกจากข้าพเจ้าแล้วยังมีคนได้รับคำสั่งให้จับตาดูท่านแต่ท่านวางใจพวกเราทั้งสองจะจัดให้ ท่านจากไปโดยไม่ถูกพบเห็นความจริงแล้วตอนนี้ท่านคิดจากไปสามารถเดินสายอาดไปเชื่อว่าไม่มีผู้ใดกล้าขัดขวางท่านซูสวินเทียนกล่าวอย่างร้อนรุ่มใจว่าใช่แล้วอย่าได้ตะลึงลานแล้วรีบ เก็บข้าวของไปในบัดดลเย่เสี่ยวเทียนจับจ้องมองเขาอย่างลึกซึ้งกล่าวว่าอย่างนั้นน้องสาวข้าพเจ้าจะทำอย่างไรซูสวินเทียนนึกถึงเย่เสี่ยวเทียนพอจากไปสาวงามนั้นก็ต้องติดตามไปกลับไม่อาจหักใจได้ แต่ว่าเขาไหนเลยรั้งคนไว้ได้จึงขบกรามกล่าวว่าข้าพเจ้าจะไปรับนางมาข้าพเจ้าไม่เชื่อว่าที่ตึกหลังมีคนกล้าขัดขวางข้าพเจ้าเย่เสี่ยวเทียนส่ายหน้ากล่าวเบาๆว่า จากเมืองจิ้งโจวจนถึงที่นี้ข้าพเจ้าถูก คนตามล่ามาตลอดทางข้าพเจ้าไม่คิดถูกคนไล่กวดให้จากไป ซูสวินเทียนกระทืบเท้าแล้วกล่าวว่าอย่างนั้นท่านคิดทำอย่างไร ตึกช่วงที่3ของที่ทำการอำเภอความจริงเคร่งขรึมสำรวม พลันกลับกลายเป็นจอแจราวตลาดผักขุนนางที่เห็นต่างทุ่มเถียงจนหน้าดำหน้าแดงนายอำเภอหัวไม่มีอำนาจเด็ดขาดอยู่แล้ว ได้แต่นั่งในตำแหน่งประธานมองดูทั้งหมดโต้เถียงกันยามนั้นประตูห้องที่ปิดสนิทพลันถูกผลักเปิดออก ลำแสงสีเหลืองทองสาดส่องเข้ามาในที่ประชุมเงียบกริบลงทุกผู้คนมองไปที่ประตูเห็นเย่เสี่ยวเทียนเดินเข้ามาพร้อมกับแสงสีสนธยาลำสุดท้ายประสานมือกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าท่านทั้งหลายกำลังหารือว่าจะให้ข้าพเจ้าตายอย่างไรหรือข้าพเจ้ามาหาที่ตาย แล้ว